เอาละครับนั่นนะวันนี้ก็จะมาอยู่กับคิวปิกชอนอนะครับ channel วันนี้คิวปิกก็จะมาเล่น map Roblox map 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 The Murderer นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกันนะครับวิถ้าขอ map อะไรมาก็ขอมาได้นะครับพอดีว่าช่วงนี้ไม่เหงา <coughs> โทษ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 ไม่สบายไม่สบายขอโทษนะ ผมแอบเสียงอยู่ ผมผมไม่อยากให้ใครมาเห็นเสียงผมหรอก ไม่อยากหรอกไม่อยากให้ใครมันได้ยินเสียงนี่แท้จริงผมหรอกเอ๊ะผมเนาะก็มันดีเนาะ <laughs> ไอ้ยอโอ้ยตัวเองโคตรเลยผมขอไม่พูดคำหยาบนะคลิปแรกอะหลังๆไปก็อาจจะพูดนะ อาจจะนะ มีความอาจจะนะ เป็นไรอะอ๋อเป็นไรอะไม่ผูให้ผมอะไม่ผูให้ผมอะคุณแม่งไม่ผูให้ผมอะเกมโอฮะผมคุณคุณจำไว้เลยเฮ้ยเออเออปิดปิดปิดครับเฮ้ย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 คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคุณเป็นมะเนี่ยคุณนุ๊กคุณเป็นมะเนี่ย ผมผมมี skill หลบเป็นนะ ผมผมหลบเป็นนะ คุณคุณไม่เชื่อผมเหรอทำไมเหรียญด้านล่างนะโอ้ Help me บูเขียนอยู่ help me เมื่อกี้ติดปากได้เหรียญมาเยอะเลยได้เอาไปซื้อดาบใหม่สักทีเฮ้ยผมย้ำนะอันนี้เป็นของไม่ใช่ของจริงนะ ของปลอมนะคุณเย้อันนี้ของปลอมนะ ผมบอกให้ผมไม่อยากเล่นของจริงนะ ของจริงไม่ได้เนาะแป๊บแป๊บเฮ้ยเนาะทุกคนก็มาต่อนะครับ โอ้หัวจะปวดอะไรอะคุณผู้หญิงอะไรอะ อันนี้ อี พี แรกนะ ก็อยากให้ตก ขอกดแค่หนึ่งไลค์พอ ทุกคลิปขอหนึ่งไลค์ เออ ขอแค่เนี้ย จูดี้ภาคนรกอะสนุกไหมอะครับน้องๆ โอ้ innocent โอ้ทำไมมันไม่เป็นสีแดง เฮ้ย ต่อต่อ อืม พิซซ่าใครวะ ชิมแป๊บ อืมแซ่บหลายปะครับอ้าย เฮ้ย ใครไม่เปิดทีวีอยู่หน้าบ้านตัว ปวดหัวเลยอ่ะ แล้วก็ โอ้ คุณผู้หญิงผมว่าแล้วว่าคุณต้องเป็นนะคุณผู้หญิงคุณผมว่าแล้วอ่ะคุณต้องเป็นนะ ผมว่าละ ขอขอพักตอนหนึ่งเพราะว่า สุ่มเลยดีกว่า เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เนาะทุกคน เราตึงเลยเนาะน้องๆหยอกหยอกอย่าอวยตัวเองผมไม่เป็นคนอวยนะครับ ตา โอ้โหเกลือเกลือเกลือ สุดยอดเกลือ สุดยอดความเกลือครับน้องๆสุดยอด สุดยอด ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบผู้ติดตามก็ผมก็ จะ จะทำเพลงด้วยนะ ถ้าหนึ่งพันไลค์ในคลิปนั้นอ่ะ ผมผมจะดีใจมากเลยนะผมจะดีใจมากเลยนะคุณว้าว กระโดดไม่ได้อีก โอ้โหเขียวมันเป็นได้แต่เขียวอ่ะ หรือผมเป็น หรือผมเป็นตัวเงินตัวทองวะ อะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไรนะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะปึ๊ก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 อะ ว่าแล้วว่าแล้ว คุณผู้หญิงไม่ต้องมาปาดาบใส่ผมเลยไม่ต้องมาปาดาบใส่ผมเลยนะ คุณผู้ชายผมอยู่ด้วยคุณผู้ชาย คุณผู้ชายผมกลัว ถ้าคุณถ้าคุณรอดผมก็จะรอด ถ้าคุณไม่รอดผมก็จะไม่รอดผมจ้องจะเซ็ตหยอกคุณอยู่นะ ผมไม่ได้เกย์นะครับอ้าย ผมไม่ได้เกย์นะครับ ผมเกย์นะครับอ้ายเฮ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยขอจัดไมค์แป๊บนึงนะ ขอปิดแป๊บ ขอข้ามแป๊บ โอ้โหตายตอนไหนอะเฮ้ยเฮ้ยคุณเปลือยอะคุณเปลือยอะคุณเปลือยร่างกายนะคุณเปลือยร่างกายนะมันผิดกฎ Roblox นะ โอ้ตายละโอ้ อะไรอะโอ้ โอ้อะไรอะโอ้ไม่นี่ก็ตกอยู่นั่นแหละโอ้ แป๊บจัดไม่แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งจริงๆนะ ก็กลับมาแล้วนะครับโอ้โหจัดไม่ปาไปสามตาโอ้โห โคตรยาวไกล โอ้โหจะน่ารัวๆไม่ได้ทำอะไรเลย ตึงไหมล่ะ เออไม่ได้ทำอะไรแถมเป็นแต่ สี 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 สีเขียวนะครับโอ้โหสุดยอดไหมล่ะโอ้โห ตบมือเลยครับ เย้ ประชดนะครับประชด ไม่ได้เป็นสักที ทำไมเนี่ยถึงจะได้เป็น แต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นนะ เออแล้วจะพูดทำไมวะ โอ้โหสีเขียว เดี๋ยวตานี้จบเดี๋ยวจะจบคลิปเลยละกันไม่อยากเอายาวเนาะ เล่นจริงจังสักทีเนาะ เออจัดไม่ก็ปาไปหลายนาทีแล้วนะ จับไม่นี่คือปาไปหลายนาทีใช้ได้นะ จัดไม่นานนะ จริงๆไม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยสำหรับผมอ่ะ สำหรับผมไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะคือก็ไม่ได้เพิ่มนะมันเกี่ยวกับเสียงผมเนี่ยแหละ อะไร มีสมี I want the world and my I be to be A I C โอ้โหสุดยอดมากครับตำรวจ สุดยอดมากครับคุณตำรวจคุณ เดี๋ยวก็ต้องไปตัดคลิปอีกโอ้โหยาวไกลครับ น้องๆก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับกดเย้ยอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเออกดไลค์ให้ด้วยนะ ชอบดูแล้วก็ไม่กดไลค์อ่ะเฮ้ย เด้เด้เด้ บ๊ายบายนะครับ ฮิฮิ